คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงาน บริหารสถานศึกษา ท่านรองระพีพงศ์วรวัฒนากุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ท่านศึกษานิเทศ องค์อาจวิชัยสุชาติ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 กระผมนายปราโมทย์มีทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2562 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2563 เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 ณ วันที่ 1 เมษายน 2563 โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 140 คนจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 20 คน ปัจจุบันในเรื่องของการบริหารงานในโรงเรียน ที่จะให้โรงเรียนมีคุณภาพ โดยใช้กลยุทธ์การบริหารแบบมีส่วนร่วม คือเป็นการเปิดโอกาสให้กับ คณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชนได้มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหาร สถานศึกษาทุกขั้นตอน ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำร่วมรับผิดชอบ ร่วมกำกับติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล และสุดท้ายก็ร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จ ร่วมกัน กิจกรรมได้ที่ทำที่อะไรตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2562 เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2562 ได้จัดกิจกรรมวันวชิราวุธ ที่โรงเรียนหนองกระเทียมใต้ เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน โรงเรียนได้รับทุนให้กับนักเรียนโครงการอินทัส สร้างโอกาสทางการศึกษาให้นักเรียน โดยนำนักเรียนไปรับทุนที่อาคาร สำนักงาน AIS ตำบลโคกกวดอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2562 ได้ร่วมกับอำเภอด่านขุนทดในงานประเพณีสืบสานตำนานด่านขุนทด นอกจากนั้นก็สนองนโยบายของสพฐของจังหวัดนครราชสีมา ในเรื่องของกิจกรรม Big Cleaning Day ซึ่งเริ่มเมื่อวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2562 จนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นเราได้นำนักเรียนซึ่งเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ไปร่วมกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม 2562 ที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งผลในการแข่งขันนั้นทางโรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองในกิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งในระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ก็คือเด็กหญิงปนัดดาภูมิโคกรัก คุณครูผู้ฝึกสอนและก็คุณครูปวีนาแจ่มจำรัดแสง และก็ รางวัลเหรียญทองเหมือนกันนะในกิจกรรมแข่งขันร้องเพลงสากลในระดับชั้นม.1 ถึงม.3 นะเด็กหญิงเมธาวีภูมิโคกรัก คุณครูผู้ฝึกสอนและคุณครูนิธิภูลขุนทศ นอกจากนั้นโรงเรียนก็ได้พานักเรียน ลูกเสือเนตรนารีทั้งสามัญและสามัญรุ่นใหญ่ ไปเข้าค่ายลูกเสือเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรมระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 2562 ที่ค่ายลูกเสืออ่างซับประดู่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียนเมื่อวันที่ 15 ถึง 16 ธันวาคม 2562 จัดกิจกรรมของ คริสต์มาสนะครับ Happy New Year ให้กับนักเรียนนะในวันที่ 27 ธันวาคม 2562 พอขึ้นปี 63 แล้วก็จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติให้กับนักเรียนของเราในวันที่ 10 มกราคม 2563 ในเรื่องของทางศาสนาก็ได้นำนักเรียนไปเวียนเทียนที่วัดใหม่เจริญสุขในกิจกรรมของวันมาฆบูชาเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2563 ร่วมกิจกรรมวันครูทุกปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้จัดวันที่ 16 มกราคม 2563 โรงเรียนก็ได้รับมอบหมายจากทางเขตพื้นที่ในเรื่องของทางจัดทำพานบูชาบุรพาจารย์นะจำนวน 50 พาน และนอกจากนั้นทางคุณครูในโรงเรียนก็ได้รับรางวัลดีเด่นนะจำนวน 3 รางวัล ครับนอกจากนั้นเรื่องของวิชาการเราก็มีกิจกรรมประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะซึ่งจัดกิจกรรมในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 นั้นเราก็สนองนโยบายในเรื่องการลดนะการใช้ถุงพลาสติกโดยจัดกิจกรรมรณรงค์ใช้ถุงผ้าขึ้นให้กับนักเรียนทุกคนนะหยุดใช้ถุงพลาสติกใช้ถุงผ้า ครับนอกจากนั้นเรายังร่วมกับกิจกรรมกับของสถาบันอื่นนะที่วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจัดโครงการ Open House เราก็ไปร่วมพานักเรียนไปร่วมเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมา และเรายังได้รับในเรื่องของโควต้าพิเศษให้กับเด็กนักเรียนชั้นม.3 ไปเรียนต่อในระดับปวช ปีนี้ได้รับจำนวน7 คนนะครับที่ได้โควต้าไปเรียนโดยไม่ต้องสอบนะครับก็เด็กไปรายงานตัวเรียบร้อยแล้ว ในระดับประถมวัยอนุบาลก็ได้จัดกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์นะประเทศไทยนะของปีการศึกษา 2562 ในปีนี้เรามีการเลือกตั้ง ของประธานนักเรียนก่อนนะที่จะเปิดปีการศึกษาหน้าเราก็จัดให้มีการเลือกตั้ง ประธานนักเรียนขึ้นเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2563 และปีนี้ของเราในเรื่องของวิชาการ ผลการสอบทดสอบการศึกษาการระดับชาติขั้นพื้นฐานคือ O-NET ของชั้นป .6 ประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีนี้ของเรียนเรา มี ผล โอเน็ตสูงกว่าระดับชาติ 2 กลุ่มสาระ คือกลุ่มสาระคณิตศาสตร์และกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และจากการ จัดลำดับที่ยังไงก็ต้องจัดลำดับที่ของเราเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 49 นะของเขตพื้นที่จากจำนวนโรงเรียนที่เข้าทดสอบจำนวน 200 โรงเรียนโดยประมาณ และเราอยู่ในระดับที่ 2 ของศูนย์ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในการจัดการศึกษาในเรื่องของงานวิชาการ กิจกรรมที่มีส่วนร่วมไปร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือในการทำงานนะที่เขตพื้นที่มีกิจกรรมทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการทอดกฐิน ผ้าป่า ในการประชุมประธานศูนย์ ได้ให้ความร่วมมือและจัดกิจร่วมและคือรับนโยบายจากเขตพื้นที่มาประสานงานให้ความรู้ให้บอกกับผู้บริหารโรงเรียนภายในศูนย์ สำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์กับโรงเรียนเอกชน ในปีนี้เราก็ไปแสดงความชื่นชมยินดีกับโรงเรียนพงศิริ นะครับซึ่งได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานในระดับก่อนประถมศึกษาของปีการศึกษา 2561 ที่ผ่านมาก็ไปร่วมแสดงความยินดีเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2562 นะครับนี่ก็ร่วมของอำเภอกับอำเภอนะครับที่อำเภอจัดกิจกรรมสืบสานตำนานดาบขุนทศ นอกจากนั้นทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็ได้จัดกิจกรรม จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พลังครูพลังเด็ก 2019 ซึ่งจัดที่สำนักงานเขตพื้นที่เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2562 ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนก็ให้ความร่วมมือโดยจัดให้คุณครูคณะครูภายในโรงเรียนและในศูนย์ ไปร่วมกิจกรรมในหลายๆเรื่องนะครับ ประชุมประธานศูนย์นะก็รับนโยบายจากเขตพื้นที่ในฐานะเป็นประธานศูนย์นะมาชี้แจงกับผู้บริหารภายในศูนย์ ของเราทั้ง 14 โรงเรียน ประชุมผู้บริหารนะเข้าร่วมประชุมผู้บริหารทุกครั้งนะที่มีการประชุมผู้บริหารไม่ว่าจะจัดนอกพื้นที่หรือในพื้นที่ เป็นกรรมการในหลาย ๆ ส่วนของเขตพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประชุมในเรื่องของการพิจารณาจัดตั้งงบประมาณ งานลงทุนค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ครับก็ เขตจัดกิจกรรมนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2562 ที่ผ่านมา ก็ได้ เชิญชวนและพาคณะผู้บริหาร คณะครูภายศูนย์ไปร่วมกิจกรรมของเขตพื้นที่ ประชุมคณะ อนุกรรมการกองทุนสวัสดิการกองทุนเขตปัจจุบันมีประมาณ 70 ล้านนะก็เป็นคณะกรรมการของกองทุนเขตนะครับครั้งที่ผ่านมา ร่วมกิจกรรมวันครูประชุมก่อนการจัดงานวันครูนะครับให้ความร่วมมือกับเขตทุกงานนะครูใหม่มาก็มีการประถมนิเทศนะก็จัดประถมนิเทศครูใหม่ที่เขตพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือนะไปร่วมประชุมณวันนั้นนะครับ ที่วัดบ้านไร่มีการทำบุญก็ไปร่วมทำบุญที่วัดบ้านไร่นะครับ สอบโอเน็ตก็ไปตรวจเยี่ยมนะตรวจเยี่ยมสนามโอเน็ตนะเขตพื้นที่พาไปแล้วก็พาไปนะครับ ประชุมผู้บริหารเนี่ยทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วก็ณ วันที่ 27 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้จัดมีการอบรมสัมมนา ในหัวข้อภาวะผู้นำและสมรรถนะของผู้บริหาร สถานศึกษาของเขตนะไปจัดที่ ไร่อุดมทรัพย์วิลเลจฟาร์มที่อำเภอวังน้ำเขียว นครราชสีมา ก็ได้ความร่วมมือและไปประชุมที่นั่น ซึ่งได้รับประโยชน์อย่างยิ่งในการทำงานในวันนั้น ครับ ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงาน ผลสำเร็จในการทำงานนั้น เราคงทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนครูโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ขอบคุณทางคณะผู้บริหารของศูนย์พัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาขุนทดในเรื่องของการทำงานทุกอย่างที่ผ่านมาครับ ขอบคุณครับ